ด้วยพระมหากรุณาธิคุณในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ผู้ทรงพระคุณอันประเสริฐ ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้นายพรากรสุวรรณรัตน์ องคมนตรี เป็นผู้แทนพระองค์ ในพิธีพระราชทานปริญญาบัตร สำหรับผู้สำเร็จการศึกษา ระดับ มหาบัณฑิต ประจำปีการศึกษา สอง พันห้าร้อยหกสิบหก แก่นายกสภามหาวิทยาลัยราชภัฏกาญจนบุรีในวันนี้ เพื่อประกอบพิธีพระราชทานปริญญาบัตรแก่บัณฑิตทั้งปวง ณ มณฑลพิธีนี้ ข้าพระพุทธเจ้าจะได้ประกาศนามบัณฑิตผู้สำเร็จการศึกษาเพื่อรับพระราชทานปริญญาบัตร ณ เบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์ ซึ่งได้ประดิษฐานเป็นประธานในมณฑลพิธีนี้ตามลำดับ เพื่อเป็นสวัสดิมงคลและเชิดชูเกียรติปรากฏตามที่ทรงพระมหากรุณาสืบไป ปริญญาครุศาสตร์มหาบัณฑิต สาขาบริหารการศึกษา นางสาวกาญจนาแต่งตั้ง นางสาวคณิษฐากุลก้า นางสาวชิชนกกองแก้ว
นางสาวนรินนิตาอภัยรัตน์ นางสาวทิพวรรณเกตคง นายบุญเรืองบุญเทียน นางสาวพัฒนาพรทาสโก นายพิทักษ์สมจิต เรือเอกฤทธิไกรหลายเจริญ นายวัชรพลดีกระจ่าง นางสาววาริดาชูชาติ สิบเอกสุริยานิเลปิยัง และนางสาวอัญชลีกะการดี ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ
บัณฑิตครับพิธีรับพระราชทานปริญญาบัตรของบัณฑิตจากมหาวิทยาลัยราชภัฏนครปฐมและบัณฑิตจากมหาวิทยาลัยราชภัฏกาญจนบุรีในภาคเช้าวันนี้ได้เสร็จสิ้นลงอย่างสมบูรณ์เรียบร้อยทุกประการนะครับปรบมือแสดงความชื่นชมกับผลงานของเราและของเพื่อนๆเรานะครับ